ขายกิจการรีสอร์ท เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวา ตำบลท่างาม อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ที่ดินแปลงนี้มี 3 โฉนด รีสอร์ทตั้งอยู่ใกล้ถนนสายเอเชีย เข้าทางสายเอเชีย เข้าข้างปั๊มน้ำมัน PT ประมาณ 2 กิโล เข้าจากแยกต่างระดับอินทร์บุรี เข้าจากถนนเส้นไปตากฟ้า ประมาณ 300 เมตร และไม่ห่างจากตัวเมืองสิงห์บุรี มีห้องไว้บริการทั้งหมด 25 ห้อง 4 แบบ มีใบอนุญาตประกอบการ บรรยากาศแบบธรรมชาติ ร่มรื่น สะอาด บรรยากาศดี เดินทางสะดวก สิ่งปลูกสร้าง ห้องพักเป็นหลัง 17 หลัง ห้องพักเป็นห้องแถวติดกัน 8 ห้อง บ้าน 2 ชั้น และออฟฟิศ ราคาห้องพัก ชั่วคราว 2 ชั่วโมง ราคา 200 บาท ชั่วคราว 3 ชั่วโมง ราคา 300 บาท ค้างคืนห้องแถวราคา 400 บาท ค้างคืนบ้านเดี่ยว ราคา 500 บาท ค้างคืนเตียงคู่ ราคา 600 บาท รายได้เฉลี่ยต่อเดือนมากกว่า 120,000 บาท ไฟฟ้า 3 เฟส ไฟฟ้าจากส่วนภูมิภาค น้ำประปา ของใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในรีสอร์ท ทางเรายกให้ทั้งหมดเลยค่ะ ซื้อไปเข้าดำเนินการต่อได้เลย ขายรวม 12 ล้านบาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 464 2361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ